หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเป็ด โอ้ลำบากนะครับงานนี้ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เรามาดูงาน10 ล้อกันบ้างครับท่านผู้ชม ขึ้นบ่อครับทุกคนไม่ไหวครับพี่หลงเรา บอกได้ว่าก็ทางก็ชันอยู่นะครับผม เราได้ทำการขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะครับผมว่าตรงนี้ว่าถ่ายได้นะครับ โอ้โหงานนี้ครับ ไปแล้วพี่น้อง อย่าหมดแล้วกัน มาทูทางครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าทางโหดมาก บอกเลยว่าทางชันมากครับท่านผู้ชมงานนี้ครับ รถที่ขุดก็เป็นคมมาสูครับ PC 200ถอยลงไปครับบอกเลยว่างานนี้ถ้า10 ล้อมีเกียร์สโลนี่ค่อนข้างได้เปรียบครับ ป๋า อย่าบอกนะป๋าจะขึ้นทางแบบชันๆแบบนั้นไม่ได้นะป๋า เริ่มตั้งลำครับ แม่คันเมื่อกี้ครับบอกว่าดุดันมากครับท่านผู้ชม ขึ้นไหวไหมป๋า ขึ้นไหวไหม <laughs> มาแล้วมันหักโค้งด้วยไง ถ้าไม่ขึ้นทางนั้นน่ะ บอกเลยครับท่านผู้ชมงานนี้บอกเลยว่ามีลุ้นครับสำหรับ10 ล้อขึ้นทางชันๆครับพี่น้อง ไหว <laughs> แดดก็ร้อน พี่หลงครับทุกคน บอกเลยว่าถ้าหนักท้ายนี่บอกเลยว่ายกหน้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน บอกเลยว่าความมันนี่มีแน่นอนครับสำหรับบ่อนี้ครับแล้วก็งาน10 ล้อ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นครับเดี๋ยวรอให้เขาตักเสร็จ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชม ป๋าบอกว่าไม่ไหวแล้วเรา เร่งรอบรอลมครับท่านผู้ชม อ้าวให้สัญญาณแล้วครับความมันมีแน่นอนครับงานนี้ เอาป๋าใส่ละ หมด โอ้โห ยกล้อเลย ยกล้อเลยครับ เมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวให้แมคโครช่วยดันตูดครับ สบายครับท่านผู้ชม แม่เมื่อกี้หมดดื้อๆเลย ทางหนืดด้วย อ่ะมาชมรถหล่อครับหรือว่าน้องนนท์ หรือว่าพี่นนท์รถดำซิ่งครับผม รถหล่อรถหล่อพี่น้อง ถอยไปนะครับ บอกเลยว่ามันครับงานนี้โอ้โห10 ล้อสุดยอดเลยอ่ะ เรามาดูรถพี่นนท์รถดำซิ่งครับ ขึ้นหน่อย บอกเลยว่ารถคันนี้แรงอยู่นะครับพลัง 8E ครับผม จัดหนักจัดเต็มครับใส่ไม้ระแนง สบาย รถแรงรถแรงประจำทีมงาน รถรอ ดูความชันครับถ้าขึ้นทางนี้หมดสิทธิ์เลยผมคิดว่านะ ฮีโน่เนก้า เครื่อง195ครับ10 ล้อนี่มันต้องตีวงกว้างครับไม่เหมือนรถ6 ล้อครับ มาตรงนี้ก็เจอวงเวียน กอไผ่นะ <laughs> สุดบูมครับท่านผู้ชมสระลูกนี้ รถขุดโดย PC 200แหมบุ้งกีใหญ่ๆแบบนี้ครับตักใส่รถ6 ล้อ 4-5 บุ้งกีก็เต็มแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วสบาย ฟูโซ่ แต่เรามารอลุ้นตอนขึ้นทีเดียวครับท่านผู้ชม โอ้สบายสบายเลยครับ แม่แทบไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยอ่ะ อู้ แรงมากครับ เฮ้ยผู้ใดนี่ ฮะ ครับ ผู้ใด โอ้โดนจิ้มขาบางบอก <laughs> โอ้ ฮะ งานการไม่ทำถ่ายคลิปอย่างเดียวอ่ะ <laughs> 10 ล้อยกหน้าอยู่เมื่อกี้10 ล้อยกหน้าอยู่เนี่ย <laughs> เสียต้อมครับ อู้ดินเหนียวอะ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย เข้าไปก้อนใหญ่ๆนี่ถ้าดำไม่ลงนี่หมดสิทธิ์เลยครับ JO8C ครับคันนี้210แรงครับ ขับโดยจานต้อม สบายสบายครับรอบช้าขึ้นบ่อเงี้ย นี่จะยกล้อเหมือนรถ10 ล้อดิ นี่ จานต้อม โอ้สบายครับรอบช้าครับ น่าจะเป็น10-4-1หรือเปล่ารถจานต้อม ต่อไปน้องมะนาวครับโอ้โห รถรอรถรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเป็ด เอารถดับ น่าจะเป็นลูกชายดินด่วนครับขับ หัดขับ อันนี้ก็เป็น JO8 เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นเครื่อง195ครับเกาะโบ จะพูดผิดแล้ว เต็มแล้วครับท่านผู้ชม มาดูพลังเกาะโบครับน้องมะนาว โอ้เสียงเทอร์โบครับ มันอันตรายนะครับถอยลงเนี่ยโอ้โหอันตรายมาก บอกเลยว่าดินนี่มีแต่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับดินเหนียวครับท่านผู้ชม สี่บุงกีนี่ก็เต็มกระบะแล้วครับ อ่ะ เต็มแล้วครับ โอ้ตูดระเบิด อ๋อตูดระเบิด โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม